กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราจะต่อสายพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์นะครับเพื่อประเมินภาพของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยในระยะต่อไปนะครับวันนี้เหมือนหุ้นไทยจะดีในตอนเช้านะครับแล้วก็ปิดมานี่ยังเขียวนะครับยังดีอยู่ที่ปิดบวกนะครับไม่งั้นเนี่ยโอ้โหถือว่านักลงทุนเศร้าใจกันเลยนะครับเพราะว่าช่วงเช้าเราสดใสมากครับทะลุ 1,400 ไปหลายคน มองไปไกลกว่านั้นเนี่ยนะครับแล้วก็กลับมาปิดที่ 1,394 จุดนะครับวันนี้หุ้นที่กดตลาดมีหลายตัวเลยครับที่ส่งผลลบกับตลาดมากกว่า 1 จุดเนี่ยนะครับก็จะมี Advance ปตท ปตทสผแบบนี้เป็นต้นนะครับส่วนหุ้นที่ประคองตลาดนะครับก็จะเป็น 2 แบงก์ใหญ่อย่าง K-Bank กับ SCB นะครับ BBL ก็ช่วยเพิ่มเติมเข้ามาด้วยที่เหลือก็จะเป็นปตท GC แล้วก็ปูนซีเมนต์ไทยนะครับที่ประคองตลาดกันเอาไว้ช่วงนี้ครับเราจะลองไปคุยกับนักวิเคราะห์ของเรานะครับวันนี้ผมคุยกับคุณชัยพร น้อมพิทักษ์เจริญนะครับจากบล.บัวหลวงครับสวัสดีพี่นิดครับ
ครับ สวัสดีครับผม
หุ้นไทยเหมือนจะดีแล้วกลับมาปิดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เหลือช่วงบวกไม่ถึง1จุดเลยนะครับตอนนี้ตลาดเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ตลาดของเราเนี่ยค่อนข้างจะเทรดในลักษณะที่มีความสัมพันธ์กับเอเชียน้อยลงนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็จะเป็นตลาดที่ค่อนข้างที่จะ outperform จากเอเชียในระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
ในช่วงของ
อืม
4-5 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แต่ต้องบอกว่าตอนนี้ถ้าเรามาดูในเชิงของ valuation เนี่ยในหุ้นตัวใหญ่ๆ โดยเฉพาะที่อยู่ใน
ครับ
SET 50 SET 100เนี่ย
ครับ
เราจะพบว่าหุ้นหลายตัวเนี่ย เทรดในลักษณะที่ใกล้กับ value ที่ควรจะเป็นมากขึ้น
อ่าฮะ
นะครับ วันนี้เนี่ยในเชิงของ strategy ของบัวหลวงเนี่ยเราก็ออกมา
ครับ
แนะนำให้ลูกค้าเนี่ยขายทำกำไรนะครับ เพราะว่า
อืม
เรามองว่าการเทรดของตลาดในช่วงนี้อย่างแรกเลยคือไม่ค่อยสอดคล้องกับตัวเลข
ครับ ครับครับ
นะครับ แล้วก็เราเห็น downside ในเรื่องของการ revise ในส่วนของตัวเลขกำไรที่อาจจะเกิดขึ้นในลักษณะที่เป็นเชิงลบนะครับ
ครับ
เพราะว่าวันนี้ ต้องบอกว่าในส่วนของตัว Morgan Stanley เองเนี่ยที่ co-research กับเราก็เริ่มมีการ adjust ปรับประมาณการเนี่ยGDP ขยายตัวของโลกลงนะครับ แล้วก็ในอเมริกาในยุโรปในเอเชียเนี่ยก็มีการ adjust ลงในเชิงของภาพ macro นะครับ
อืม
สาเหตุหลักๆเลยก็คือในเรื่องของ monetary policy ต่างๆที่เราเห็น
ครับ
BOJ ทำหรือ ECB ทำออกมาเนี่ย
ครับ
มันเริ่มไม่ค่อยมีผลกับในเรื่องของตัว growth momentum
อืม
แล้วก็กำไรของบริษัทเท่าไหร่
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่
ครับ
วันนี้ในเชิงของ strategy ของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเองเนี่ยเราเลยมีการแนะนำให้ลูกค้าทยอยขายทำกำไรตรงนี้ครับ
อืมถ้าขายนี่คือขายทุกกลุ่มเลยไหมครับ
ตอนนี้เนี่ยที่เราแนะนำขายโดยส่วนใหญ่ก็คือถ้าแบงก์เนี่ยนะ ครับแบงก์เราก็มองว่ามันเป็น market neutral อยู่แล้ว
อ่าฮะ
นะครับแบงก์เองเทรดขึ้นมาในลักษณะที่ตอนนี้ PE ก็เริ่มอยู่ใน valuation ที่เริ่มตึงตัวนะครับ
ครับ
Energy แน่นอนเราไม่ได้ดูในลักษณะของราคาน้ำมันที่มี upside ต่อจากนี้มากๆนะครับ
อ่าฮะ
ฉะนั้นเนี่ยEnergy ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราแนะนำ Take Profit นะครับอาจจะมีในแง่ของการเทรดเก็งกำไรเป็น
อืม
tactical ในเชิงของตัวโรงกลั่น ที่อาจจะเห็นการ
ครับ
shutdown หรือปิดซ่อม
อ่าฮะ
บำรุงในช่วงของไตรมาส 2นะครับอันนั้นก็เป็น
ครับ
minor เล็กๆนะครับ ส่วนกลุ่มที่เราแนะนำให้ลูกค้าอาจจะเริ่ม shift เม็ดเงินเข้ามาจะมองในลักษณะที่เป็น defensive มากขึ้นนะครับ
ครับ
วันนี้ที่เราแนะนำก็คงจะเป็นลักษณะที่ shift มาสู่ในส่วนของกลุ่ม retail บางตัว
อืม
shift เข้ามาในส่วนของกลุ่มที่เกี่ยวกับทางด้านโรงพยาบาลบางบริษัทนะครับ
ครับ ครับ
ก็ตรงนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
ครับผม
หุ้น defensive ของบ้านเราเนี่ย PE แพงกว่าหุ้นปกตินะฮะ
หุ้น defensive เนี่ยโดยปกติมัน เราสามารถจัดได้มี 2-3 อย่างนะครับ
ครับ
หลักๆเลยเราจะดูในเรื่องของตัว ความมีเสถียรภาพของรายได้และกำไร
อืมครับ
แต่ต้องบอกว่าหุ้นที่เป็น defensive ในเชิงของรายได้และกำไรบ้านเราตอนนี้เนี่ยเทรด PE ก็อยู่ในลักษณะที่เป็นพรีเมียม
ใช่ครับ
สูงกว่าตลาดเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่
ครับ
เราอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการจัด portfolio นะครับเพราะว่า
อืม
ตลาดในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ความหลากหลายในเรื่องของตัว sub-sector เนี่ยนะครับค่อนข้างน้อย
ครับ
ส่วนใหญ่แล้ว
อ่าฮะ
sector จะมีลักษณะธุรกิจที่คล้ายๆกัน
อ่ากระจุกกระจุกกัน
นะครับเราอาจจะมีความหลากหลายตรงนี้ไม่เหมือนอย่างในต่างประเทศในอเมริกานะครับ
ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยการปรับพอร์ตจะทำได้ค่อนข้างมีข้อจำกัดเหมือนกัน นะครับต้องบอกว่า ในส่วนของโรงพยาบาลของบ้านเราก็เทรดค่อนข้างจะพรีเมียมสูงกว่าตลาดค่อนข้างมากในระดับหนึ่งครับ
อืมครับแล้วถ้าถามในเชิงกลยุทธ์ต่อถ้าแนะนำให้ Take Profit ออกมาบ้างเนี่ยแล้วจังหวะไหนที่จะกลับเข้าไปซื้อใหม่ได้ครับ
เรามองหลังจากที่การประชุม policy เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราคิดว่าในแง่ของตลาดอาจจะไม่ได้มีประเด็นอะไรในเชิงบวก
ครับ
ต่อเนื่องนะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่จะเข้ามาต่อจากนี้เนี่ยมันจะเป็นภาพของตัวเลขที่มันค่อยๆอาจจะแย่ลง
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยภาพที่เรามองก็คือว่าตลาดมี downside ค่อนข้างมากทีเดียวเมื่อเทียบกับ upside ที่เรามองนะครับ upside ของตลาดเนี่ยที่เราเคยประเมินไว้ตั้งแต่ต้นปีที่ 1,440 สำหรับ SET นะครับ ตรงนั้นเนี่ยเป็น target ปลายปีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้ามองจากตรงนี้มันก็เหมือน
อืม
upside อยู่ที่ระดับประมาณสัก 40 จุด
ครับ
แต่เทียบกับ downside เนี่ยเราคิดว่าตลาดเนี่ยสามารถที่จะเทรดลงไปได้ นะครับลงไปในระดับที่เราอาจจะเห็น index เนี่ยต่ำกว่า 1,300 ลงไปได้ด้วยนะครับเพราะว่า
อ่า
ตัวเลขต่างๆเรายังหลังจากที่เราทำ preview ต่างๆเนี่ยใน
ครับ ครับ
Q1 เนี่ย เราอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างจากโบรกอื่นตรงที่ว่าเรามองว่า ผลประกอบการสำหรับไตรมาสแรกเนี่ย
ครับ
ของบริษัทจดทะเบียนในประเทศไทยเนี่ยโดยรวมๆเนี่ยมันจะปรับตัวลดลง
ครับ
นะครับแล้วก็ base ถ้าเราจำกันได้เนี่ย base ของกลุ่ม Energy กลุ่มปิโตรในครึ่งแรกของปีที่แล้วเนี่ยเป็น base ที่ค่อนข้างโตนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยแรลลี่จาก40เหรียญไป60เหรียญ
อืม
นะครับตรงนั้นก็จะทำให้ในแง่ของตัวโมเมนตัมที่เราดูในลักษณะไตรมาสต่อไตรมาสมันจะลดลงครับ
อืมครับ ถ้าในแง่ของช่วงระยะเวลาล่ะครับคุณชัยพรมองว่า
ระยะเวลาเราคิดว่าหลังจากหมดการประชุมตรงนี้ไปแล้วตลาดน่าจะอยู่ในลักษณะที่ค่อยๆปรับตัวลดลงอาจจะกินระยะเวลายาวนาน
ช่วงไหนตลาดจะแย่ที่สุด
ไปในระดับประมาณเดือนถึง2เดือนที่เป็นลักษณะที่เป็นการปรับตัวลงครับ
อืม อ๋อก็จะแกว่งแบบนี้ต่อไปก่อน
ใช่คำถามที่เราถูกถามกันมากก็คือว่าตลาด ปรับขึ้นมาถึง 1,400 จุดทำไมบัวหลวงเราไม่ adjust ขึ้น
เออ
ก็เพราะว่าเราดูในแง่ของตัวเลข Data ที่เราตามตลอดทั้งในเชิงของภาพ
เออ
macro แล้วก็ earning ของบริษัทเนี่ย
ครับ ครับ
เราพบว่ามันไม่ได้มีภาพที่สอดคล้องหรือเป็นภาพที่เราเห็นตัวเลขที่จะ
ครับครับ
beat
อืม
ในส่วนของตัวประมาณการของเราที่ประเมินไว้แต่เดิมครับ
แต่ถ้าพื้นฐานไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ฟันฟลอเข้ามาอย่างจริงจังหุ้นมันก็ขึ้นได้ถูกไหม
ครับ fund flow เป็นสิ่งหนึ่งที่เรามองในลักษณะของการเทรดบนสภาพคล่อง
อ่าฮะ
แต่การประเมินในเรื่องของ fund flow เนี่ยมันค่อนข้างตอบยากนะครับ
อ่าก็จริงครับ
เพราะถ้าเราอิงกับในเรื่องของประเด็น factor จาก fund flow อย่างเดียวเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีมุมมองลักษณะที่ค่อนข้างเทรดสั้นเกินไป
อืม
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสำหรับการที่เรามองการลงทุนในลักษณะที่เป็น6เดือน12เดือนนะครับ
อ่าฮะแล้วถ้ากรอบคนตั้งใจจะซื้อถือระยะกลางถึงยาวเนี่ย
ครับ
ตรงไหนจะเป็นจุดที่ดัชนีที่ประมาณเท่าไหร่ที่จะเป็นจุดที่เราสบายใจในการเข้าซื้อ
ครับผมคิดว่า downside ที่เราเห็นตลาดนะครับแล้วก็ประเมินว่าตลาดอยู่ในภาพที่ reasonable เนี่ยผมยังคิดว่ายังอยู่ในสิ่งที่เราเห็นนะครับที่
ครับ ครับ
ตลาดปรับตัวลงไป ต่ำกว่า 1,300 มากๆในระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับตรงนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่เห็นการปรับประมาณการกำไรของบริษัทจดทะเบียนมากๆนะครับ
อ่าฮะ
ไม่ได้เพี้ยนไปจากที่เราประเมินไว้ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนั่นหมายถึงว่าระดับที่เราเห็นอินเด็กซ์ลงไป 1,200 กว่ายังเป็นระดับที่ซื้อลงทุนได้ครับ
อ๋อครับ คือหลายคนก็ลุ้นอยู่ครับว่า Big Cap เนี่ยที่ผ่านมาก็แรลลี่มาสักพักหนึ่งถ้าจบรอบหุ้นใหญ่จะเป็นคิวหุ้นกลางหุ้นเล็กบ้างพี่นิดมองอย่างนั้นไหมฮะ
ครับ ตรงนั้นเป็นไปได้ครับเราจะเห็นหุ้นใหญ่เนี่ยเริ่มนิ่งหรืออาจจะเริ่มค่อยๆ adjust ลงนะครับ
ครับ
ในขณะที่หุ้นกลางก็ต้องมาเป็นลักษณะ selective คงไม่เป็นลักษณะซื้อเป็นราย sector ไปเลยนะครับ
อืม
ประเภทซื้อกาดเลยผมคิดว่าเราไม่น่าจะอยู่ในภาพอย่างนั้นเพราะว่า
อืมอืม ตลาดไม่ได้ดีขนาดนั้น
การที่เราใช้กลยุทธ์แบบนั้นเนี่ย momentum play แบบนั้นเรามักจะใช้ในตลาดที่เป็นขาขึ้น
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะคาดหวังว่าตลาดจะเป็นขาขึ้นหรือยังแต่ว่า
อืม
ถ้าดูณปัจจุบันนี้ในมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยผมคิดว่าเรายังไม่เห็นภาพ
ครับ อืม
ที่ตลาดกลับตัวเป็นตลาดขาขึ้น
อ่าฮะ
ไปแล้วนะครับเราไม่ได้มองอย่างนั้น
อ่าฮะ ครับ
เรายังมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นการที่ การแรลลี่ของตัวราคาหุ้น
ครับ
ไม่ได้เชื่อมโยงกับผลประกอบการหรือมุมมองในเชิงบวก
อืม อ่าฮะ
ฉะนั้นเนี่ยการแรลลี่หรือการ ดีดตัวในรอบนี้เราเลยคิดว่ามันมีกรอบที่จำกัด
ครับ
ฉะนั้นเลยกลับมาที่ define ในลักษณะของคำจำกัดความเนี่ยก็คือเรายังมองว่าเป็นการดีดตัวขึ้นชั่วคราวในลักษณะที่เป็น
ครับ
bear market ครับ
มีหุ้นตัวกลางตัวเล็กที่พื้นฐานดีๆที่เราชอบบ้างไหมครับปีนี้
ตอนนี้ที่เรา มองนะครับ ในส่วนของตัวอย่าง ตัว Com7 เราดูใช้ได้นะครับในแง่ของตัว
ครับ
earning growth ในแง่ของตัว margin ที่มีโอกาสที่จะขยายตัวขึ้นได้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่วันนี้เรา แนะนำนะครับ ในส่วนของตัวหุ้นเองเนี่ย ในส่วนของตลาดเอง ยังค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับเราค่อนข้างหาหุ้นยากพอสมควรครับ
ได้ครับโอเคเดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรอัปเดตกันเดี๋ยวคุยกันเป็นระยะระยะนะครับขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับผมได้ครับ สวัสดีครับ
ครับ ทางฝั่งของบล.บัวหลวงนะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าดัชนีสักประมาณใกล้ๆ 1,400 จุดเนี่ยเป็นจุดที่ น่าสนใจในการหาจังหวะทำกำไรออกมานะครับจริงๆหลายท่านน่าจะมีกำไรนะครับรอบนี้เนี่ยก็ขึ้นมาอยู่พอสมควรใครถือหุ้นตัวใหญ่ๆเอาไว้เนี่ยก็คงมีกำไรกันอยู่เนี่ยนะครับก็อาจจะหาจังหวะในการ take profit กันอยู่แล้วก็ลงไปรอซื้อนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าไปดูกลุ่มใหญ่ๆจริงๆบ้านเราก็มีสัก 3-4 กลุ่มกลุ่มพลังงานจะถามว่าราคาน้ำมันจะไปไกลได้ขนาดไหนแถวๆตรงนี้ก็สักประมาณ40เหรียญแล้วเนี่ย ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าราคาน้ำมันจะไป 50-60 แบบนั้นได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับกลุ่มพลังงานก็ตอบยากว่าจะขึ้นไม่ขึ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์อันนี้ก็ต้องไปตามทิศทางเศรษฐกิจซึ่งปีนี้ก็คงจะไม่ได้โตอะไรมากมายนักเนี่ยนะครับแบงก์ก็น่าจะกลางๆเพราะฉะนั้นก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังเดายากก็คือกลุ่มสื่อสารอันนี้ก็ต้องไปถามคุณพิษดีไหมครับถามคุณ พิษโพธาธรรมิกของยัสมินนะครับว่า สุดท้ายแล้วเกมของกลุ่มนี้จะเป็นยังไงอันนี้ก็เดายากอีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคนก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นจังหวะที่หุ้นใหญ่จะต้องมีการ correction หรือไม่แล้วก็ อาจจะเป็นจังหวะที่นักลงทุนรายย่อยเนี่ยรออยู่นะครับก็คือหุ้นตัวกลางหุ้นตัวเล็กอาจจะได้เล่นกันอีกสักรอบหนึ่งก่อนที่ตลาดจะปรับฐานอย่างจริงๆจังจริงๆจังๆหรือเปล่าเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ